สวัสดีครับเด็กๆ ตอนนี้น้องอยู่กับพี่ส่ายนะครับในบทที่ ยี่สิบสาม นะครับเป็นสถิติหนึ่งนะสถิติมีทั้งหมด สาม บทนะครับมีสถิติหนึ่ง สถิติสอง สถิติสามนะครับทั้งสามบทนี้ไม่ว่านะครับจะอยู่ในการสอบในการแข่งขันใดนะครับจำนวนข้อสอบออกเยอะมากนะครับสาบานได้ว่าออกเยอะจริงดังนั้นน้องควรทุ่มเทกับมันเริ่มตั้งแต่บทนี้ตั้งใจดูตั้งใจฟังในบทนี้พี่ส่ายต้องออกตัวก่อนนะครับว่าพี่ส่ายพูดค่อนข้างกระชับไม่ได้ลงรายละเอียดของโจทย์มากนะครับแต่ว่าหลักทั้งหมดได้พูดไปแล้วที่น้องต้องตั้งใจฟังก็คือว่าน้องต้องหนึ่งต้องรู้จักความหมายของสถิตินะครับว่าสถิติคืออะไรข้อมูลจำแนกได้เป็นอะไรบ้างข้อมูลเชิงคุณภาพข้อมูลเชิงปริมาณการนำเสนอข้อมูลพี่ส่ายมีการสอนนะครับแผนภาพต้นใบแผนภาพกล่องมีการให้น้องคำนวณหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตมาตรฐานและฐานนิยมทั้งข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่และแจกแจงความถี่โอเคไหมครับและก็หวังว่าน้องจะตั้งใจฟังและปฏิบัติตามนะครับสิ่งที่พี่ส่ายแนะนำไปในคลิปตลอดเวลาและอย่าลืมนะครับเรียนมาแต่ละบทต้องทบทวนนะนี่มันบทที่ยี่สิบสองใช่ไหมครับยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสองใช่ไหมยี่สิบสองละแปลว่าไอ้ยี่สิบเอ็ดบทที่ผ่านมาเนี่ยน้องได้ทวนเป็นประจำหรือเปล่า ฟังพี่นะถ้าน้องไม่ทวนน้องก็จะลืมและถ้าน้องลืมน้องก็จะเสียดายเมื่อน้องต้องไปสอบและต้องใช้ความรู้เหล่านั้นแล้วน้องนึกไม่ออกว่าเอ๊ะเคยเรียนมาแต่ทำไม่ได้มันเรื่องอะไรที่เราจะเรียนไปแล้วเราจะให้มันสูญเปล่าถูกไหมครับดังนั้นวิธีการที่ดีที่สุดคือความสม่ำเสมอโอเคน้องต้องสม่ำเสมอต้องรู้จักสัญญากับตัวเองในการทบทวนไม่มองข้ามเรื่องที่น้องกำลังจะมองข้ามซึ่งน้องรู้ดีว่าน้องมองข้ามอะไรพี่ส่ายก็เป็นแค่อาจารย์ที่ทำหน้าที่ได้แค่การบอกกล่าวว่าเฮ้ยลูกศิษย์เอ้ยอย่าประมาทต้องทบทวนโอเคนะครับเอาละอย่าลืมนะเป้าหมายของเราคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อัพถ้าน้องสามารถทำได้ยังไงสอบคณะไหนก็สอบติดโอเคเอาละน้องเริ่มเรียนได้เลยครับ โอเคครับเด็กๆเราก็จะมาลุยกันในหัวข้อแรกนะครับความรู้ทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับสถิตินะและก็ข้อมูลคือต้องบอกน้องก่อนว่าบทนี้เป็นบทที่มีความสำคัญมากนะครับสำคัญมาก คือในการเรียนคณิตศาสตร์มาหลายๆบทเนี่ยบทอื่นอาจจะแลดูว่าเอ๊ะมันดูไกลตัวเนาะแต่บทนี้ไม่ไกลตัวครับเพราะว่าถ้าเกิดน้องดูจากความหมายของสถิติแล้วนะครับมันโคตรจะใกล้ตัวเลยสถิติก็คือเป็นข้อเท็จจริงของข้อมูลครับโอเคย้ำประเด็นแรกก่อนนะสถิติคือข้อเท็จจริงของข้อมูลอะไรก็ตามแต่ที่เป็นข้อเท็จจริงนะครับเป็นข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงเรียกสถิติหมด ผลการเรียนของน้องที่เกิดขึ้นจริงๆเป็นข้อมูลซึ่งเป็นข้อเท็จจริงนะครับเราก็เรียกว่าสถิติ คราวนี้เนี่ยสถิติเนี่ยจะไม่มีประโยชน์เลยครับถ้าเกิดว่ามันไม่เข้าสู่วิธีการทางสถิติอย่างถูกต้อง ขั้นตอนหรือวิธีการทางสถิตินะครับจะมีอยู่สี่ขั้นตอนด้วยกันลองดูตามนี้นะครับขั้นที่หนึ่งก็คือว่าน้องต้องมีการเก็บรวบรวมข้อมูลก่อนการเก็บรวบรวมข้อมูลนั้นเนี่ยคือน้องจะต้องวางกรอบในสิ่งน้องสนใจก่อนว่าน้องสนใจอะไรเช่น น้องสนใจผลการเรียนของน้องเองนะครับน้องสนใจผลการเรียนของน้องเองน้องก็ต้องทำการเก็บข้อมูลผลการเรียนของน้องไม่ใช่ของคนอื่นโอเคเราต้องเก็บข้อมูลนะครับอย่างเช่นน้องสนใจวิชาที่ต้องนำไปสอบนะครับหรือยื่นคะแนนสอบก็จะต้องเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับวิชาที่เกี่ยวข้องกับวิชาที่น้องจะไปสอบและเป็นของน้องเองเข้าใจปะหลังจากน้องเก็บรวบรวมข้อมูลเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นขั้นตอนการวิเคราะห์ข้อมูลก็มีการวิเคราะห์ดูว่าข้อมูลแต่ละตัวนะครับมีความใกล้เคียงกันมีค่าเฉลี่ยเท่าไหร่โอเคสูงสุดตรงไหนข้อมูลเกาะกลุ่มกันไหมอ่านี่เขาเรียกว่าเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลเมื่อน้องวิเคราะห์เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ต้องมีการนำเสนอข้อมูลการนำเสนอข้อมูลเป็นอย่างนี้ครับหัวใจสำคัญของการนำเสนอข้อมูลคือว่าต้องเข้าใจง่าย คือเวลาเราเห็นการนำเสนอข้อมูลปุ๊บเนี่ยเราเข้าใจได้ง่ายโอเคการนำเสนอข้อมูลมีหลายแบบนะครับเป็นแผนภาพกล่องแผนภาพต้นใบนะครับเป็นเขาเรียกว่าแผนภูมิรูปภาพเป็นกราฟวงกลมเป็นตารางก็ได้มันแล้วแต่ว่านะครับปริมาณข้อมูลของน้องมากหรือน้อยเท่าไหร่แต่สุดท้ายหัวใจสำคัญก็คือว่าจะต้องเข้าใจง่ายโอเคนะดังนั้นขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นตอนการนำไปตีความข้อมูลคำว่าตีความข้อมูลก็คือว่านำไปใช้ประโยชน์สมมติว่าถ้าเกิดว่าข้อมูลผลการสอบของน้องมันเห็นมาแล้วว่าวิชาคณิตศาสตร์ของน้องอยู่ในระดับที่มีแนวโน้มลดลงอ่าน้องก็ต้องรู้ว่าถ้าเกิดน้องต้องไปสอบนะครับและขณะที่สถิติข้อมูลของน้องบอกว่าคณิตศาสตร์ของน้องเนี่ยมีแนวโน้มลดลงน้องก็ต้องมีการปรับปรุงพัฒนาเพื่อให้ทักษะทางวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มขึ้นดังนั้นในการตีความหมายข้อมูลไม่ใช่แค่ว่านั่งดูแล้วรู้สึกแต่ความหมายคือต้องเห็นได้ว่าข้อมูลที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับตรงไหนเป็นปัญหาตรงไหนไม่เป็นปัญหาตรงไหนที่เป็นปัญหาเราก็แก้ตรงไหนไม่เป็นปัญหาเราก็ไม่ต้องทำอะไรกับมันถูกไหมครับก็เก็บรักษาไว้เหมือนเดิมโอเคนี่คือเบื้องต้นในประเด็นที่หนึ่งก็จบไปในประเด็นแรกหวังว่าน้องพอจะเข้าใจคราวนี้พอจบในประเด็นแรกปุ๊บเนี่ยหน้าที่ของน้องคืออะไรหน้าที่น้องก็คือต้องลำดับไปได้ว่าพี่ส่ายพูดไปบ้างหนึ่งพี่ส่ายพูดความหมายของสถิติว่าสถิติก็คือเป็นข้อเท็จจริงของข้อมูล สองพี่ส่ายพูดในประเด็นของวิธีการทางสถิติจะมีอยู่สี่ขั้นตอนหนึ่งต้องเก็บรวบรวมข้อมูลก่อนนะครับสองก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลสามก็คือการนำเสนอและสี่ก็คือการตีความหมายข้อมูลก็จบไปในประเด็นแรกหวังว่าน้องพอจะฟังพี่ส่ายทันและเข้าใจนะโอเคนะครับ คราวนี้มาดูต่อในประเด็นที่สองนะครับเราจะมีการจำแนกข้อมูลตอนนี้เนี่ยน้องรู้จักสถิติไปแล้วนะครับว่าสถิติคือข้อเท็จจริงของข้อมูลคราวนี้เราจะมาเจาะที่ตัวข้อมูลครับว่าข้อมูลเนี่ยนะครับ มันมาจากไหนได้บ้างอ่าข้อมูลถ้าเกิดว่ามันมาจากแหล่งข้อมูลโดยตรงเนี่ยเราจะเรียกว่าข้อมูลปฐมภูมิแต่ถ้าข้อมูลนะครับที่ไม่ได้มาจากแหล่งข้อมูลโดยตรงเนี่ยเราจะเรียกว่าข้อมูลทุติยภูมิดังนั้นในเบื้องต้นเด็กๆจะต้องรู้ที่มาของข้อมูลได้ว่าข้อมูลมีที่มาอยู่สองลักษณะลักษณะแรกเนี่ยเรียกว่าข้อมูลปฐมภูมิแปลว่าได้มาจากแหล่งข้อมูลโดยตรงนะครับ อันที่สองก็คือว่าเป็นข้อมูลทุติยภูมิก็คือว่าไม่ได้มาจากแหล่งข้อมูลโดยตรงแต่ไปเอามาจากผู้อื่นเนี่ยเก็บรวบรวมไว้ให้แล้วอันนี้ก็จะสบายหน่อยดังนั้นเนี่ยน้องเห็นความเหนื่อยยากลำบากนะครับถ้าเป็นข้อมูลปฐมภูมินี่เหนื่อยนะฮะเพราะว่าต้องไปหามาจากแหล่งข้อมูลโดยตรงเลยโอเคแต่ถ้าเกิดว่าเป็นข้อมูลทุติยภูมิก็จะง่ายหน่อยนะครับมีคนเนี่ยทำให้แล้วเราก็ไปเอามาพอฟังทันไหมครับอ้าวย้ำอีกรอบหนึ่งถ้าเป็นข้อมูลที่เราไปเอามาจากคนที่ทำให้เราแล้วเนี่ยเรียกข้อมูลอะไรคำตอบคือทุติยภูมิแต่เกิดว่าเรานะครับไปเอาข้อมูลมาจากแหล่งข้อมูลโดยตรงเราเรียกว่าปฐมภูมิคราวนี้กลับมาดูในส่วนของปฐมภูมิก่อนนะปฐมภูมิเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าสมมุติว่าพี่พูดตัวอย่างง่ายๆคือว่าถ้าเราต้องการจะรู้เกี่ยวกับรายได้ของประชากรนะครับในประเทศนี้โอเคเราไปเก็บข้อมูลมาจากรายได้จากทุกๆคนคนไทยมีทั้งหมดหกสิบห้าล้านคนเราเก็บมาจากทุกคนไปถามเขาทุกคนเลยอ่าไปถามเขาทั้งหกสิบห้าล้านคนเลยในข้อมูลที่เกี่ยวกับรายได้ของเขาเราจะเรียกนะครับข้อมูลลักษณะนี้ว่าเป็นข้อมูลปฐมภูมิเพราะอะไรก็เพราะว่าเราไปเอามาจากเขาจากนั้นเนี่ยเมื่อเราเอามาจากทุกๆคนใช่ไหมครับทุกๆคนทุกๆหน่วยเลยเนี่ยเราจะเรียกการทำแบบนี้ว่าการทำสัมมโนโอเคแสดงว่าการทำสัมมโนคือการไปเอาข้อมูลจากแหล่งข้อมูลโดยตรงและเอามาจากทุกๆคนเห็นไหมครับนี่คือสัมมโนแต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกเราเลือกที่จะเก็บเฉพาะจังหวัดชลบุรีสมมุติโอเคเราต้องการรายได้แต่ว่าเราไม่ได้เอามาจากทุกคนสมมติว่าชลบุรีอยู่ภาคตะวันออกถูกไหมครับแล้วเราก็เลือกว่าเราต้องการศึกษารายได้ของคนในภาคตะวันออกแต่เราก็เลือกจังหวัดเดียวคือชลบุรีการที่เราเลือกแหล่งข้อมูลนะครับเป็นแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยเราเรียกการทำแบบนี้ว่าการสำรวจโอเคซึ่งน้องจะต้องเห็นได้ว่าการสำรวจเนี่ยเหนื่อยน้อยกว่าการทำสัมมโนเพราะการทำสัมมโนนั้นเนี่ยน้องจะต้องเก็บมาจากทุกๆหน่วยนะครับของทั้งประเทศนี้โอเคแต่การสำรวจและการทำสัมมโนนั้นเนี่ยข้อมูลที่ได้เนี่ยเป็นข้อมูลชนิดเดียวกันนะครับก็คือเป็นข้อมูลปฐมภูมิเพราะว่าได้จากแหล่งข้อมูลโดยตรงเห็นไหมครับลำดับดีๆได้จากแหล่งข้อมูลโดยตรงเรียกปฐมภูมิไปเอาของเขามาที่เขาทำเสร็จแล้วเรียกทุติยภูมิการได้มาจากแหล่งข้อมูลโดยตรงปฐมภูมิมีสองแบบคือไปเก็บมาจากทุกๆหน่วยเราเรียกว่าการทำสัมมโนแต่เกิดว่าเราไปเอามาแค่บางหน่วยนะครับของทั้งหมดเราเรียกว่าการสำรวจหวังว่าน้องพอจะเข้าใจในการจำแนกข้อมูลนะลำดับได้นะครับโอเค คราวนี้มาดูกันต่อในประเด็นที่สามแต่ว่าก่อนที่จะขึ้นประเด็นที่สามนะครับพี่สายขอทบทวนก่อนนะครับในประเด็นแรกพี่สายพูดถึงความหมายของสถิติจำได้ใช่ไหมครับสถิติคือข้อเท็จจริงของข้อมูลโอเคและมีการพูดถึงวิธีการทางสถิติซึ่งมีอยู่สี่ขั้นตอนก็คือหนึ่งต้องทำการรวบรวมสองก็คือการวิเคราะห์สามคือการนำเสนอและสี่ก็คือการตีความถูกไหมครับก็จบไปในประเด็นแรกประเด็นที่สองพี่สายพูดถึงนะครับการจำแนกข้อมูลตามแหล่งที่มาว่าเราไปเอาข้อมูลมาจากไหน ถ้าเราไปเอาข้อมูลมาจากแหล่งข้อมูลโดยตรง เราเรียกว่านะครับข้อมูลปฐมภูมิ แต่เกิดว่าไปเอามาจากคนที่เขาทำเสร็จไปแล้วนะครับ เราเรียกว่าข้อมูลทุติยภูมิโอเคข้อมูลปฐมภูมิก็จะมีอยู่สองลักษณะถูกไหมครับว่าเราเนี่ยนะครับไปเก็บมาจากทั้งหมดหรือเปล่า ถ้าเราไปเก็บมาจากทุกหน่วยของประชากร ทุกหย่อมหญ้าไม่เว้นแม้แต่คนเดียว เราจะเรียกการทำแบบนี้ว่าการทำสำมะโน แต่เกิดว่าน้องไปเอามาจากบางส่วนของประชากร คือไม่ได้เก็บจากทุกคนแต่เก็บมาจากกลุ่มตัวอย่างบางส่วนนะครับ เราเรียกแบบนี้ว่าการสำรวจโอเคนะนั่นก็คือจบไปในสองประเด็นแรกคราวนี้ตั้งใจฟังในประเด็นนี้ดีๆครับ ประเด็นนี้ต้องการจะจำแนกข้อมูลครับ ว่าข้อมูลยังจำแนกได้เป็นสองแบบนะ แบบแรกก็เรียกว่าเป็นข้อมูลเชิงปริมาณ อีกแบบหนึ่งคือเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ อย่างในชีทที่ส่ายเขียนให้ดูนะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูข้อมูลเชิงปริมาณก่อน หน้าที่น้องคือตั้งใจฟังพี่ดีๆ เอางี้ ฟังดีๆนะ ฟังดีๆนะ ข้อมูลเชิงปริมาณ ยกตัวอย่างนะครับ ความสูง น้ำหนัก อุณหภูมิอากาศ โอเค เอาแค่สามตัวนี้ก่อน ความสูง น้ำหนัก อุณหภูมิอากาศ ความสูงเนี่ย เราดูปุ๊บเนี่ย เราต้องใช้สายวัดถูกไหมครับ น้ำหนักเราดูปุ๊บเนี่ย เราต้องใช้ตาชั่งถูกไหมครับ โอเค อุณหภูมิอากาศเรารู้สึกปุ๊บเนี่ย มันต้องใช้เทอร์โมมิเตอร์ถูกไหมครับ ดังนั้นจะเห็นว่าข้อมูลที่ต้องมีเครื่องมือในการไปวัดมันเนี่ย เราเรียกว่าข้อมูลเชิงปริมาณ เข้าใจ เข้าใจนะ นี่ประเด็นแรกนะ แปลว่าพี่ขอสรุปนะครับ ข้อมูลเชิงปริมาณคือข้อมูลที่ต้องมีเครื่องมือไปวัดมัน โอเค ถึงจะรู้ได้ว่ามันเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพไม่จำเป็นต้องมีเครื่องมือไปวัดมัน เช่น บ้านเลขที่ดูปุ๊บรู้ปั๊บ โอเค สอง อย่างเช่นเป็นเบอร์โทรศัพท์ เห็นปุ๊บรู้ปั๊บ สาม เบอร์รองเท้า แงะมาดูปุ๊บ เห็นปั๊บเลย แสดงว่าข้อมูลใดก็ตามแต่นะครับ ที่ไม่ต้องมีเครื่องมือไปวัดมันนะฮะ เราจะเรียกว่าเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ นี่คือในมุมมองที่หนึ่งโอเค อ่ะ สรุปอีกทีหนึ่ง มุมมองที่หนึ่งของพี่ส่ายคืออะไร ข้อมูลเชิงปริมาณต้องมีเครื่องมือวัด ข้อมูลเชิงคุณภาพไม่ต้องมีเครื่องมือวัด เห็นไหมครับ นี่คือในประเด็นแรกนะ เป็นเรื่องของเครื่องมือนะ โอเค ต่อไปมาดูอีกประเด็นหนึ่ง ข้อมูลเชิงปริมาณต้องเป็นข้อมูลที่สามารถนำมาคำนวณร่วมกันได้ เช่นเอามาบวกกันลบกัน โอเคได้ แต่ข้อมูลเชิงคุณภาพไม่สามารถนำมาคำนวณได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าพี่ส่ายพูดถึงเงินในกระเป๋า โอเค เงินในกระเป๋า สามารถเอาเงินในกระเป๋ามารวมเป็นเงินรวมได้ไหม หรือเอาเงินในกระเป๋าของคนสองคนมาหาเป็นผลต่างได้ไหม คำตอบคือได้ เราเรียกนะครับข้อมูลเงินในกระเป๋าว่าเป็นข้อมูลเชิงปริมาณ เพราะสามารถนำมาบวกกันลบกันได้ เห็นไหมครับ แต่คราวนี้นะถ้าเป็นเบอร์โทรศัพท์เรามีเบอร์โทรศัพท์ของนายกกับเบอร์โทรศัพท์ของนายขซึ่งเป็นตัวเลขถูกไหมครับ แต่ไอ้เบอร์โทรศัพท์เนี่ยนำมารวมกัน มันก็รวมกันได้แต่มันจะได้อะไรถูกไหมครับ มันจะเรียกว่าเป็นผลรวมเบอร์โทรศัพท์ก็ไม่ได้ถูกไหมครับ เข้าใจ เพราะเบอร์บางคนโอ้โหขึ้นเป็นตองเก้าเลยนะฮะ เบอร์บางคนก็ขึ้นเป็นศูนย์ขึ้นหน้า ดังนั้นมันไม่มีความหมาย ถ้าข้อมูลใดก็ตามแต่ต่อให้เป็นตัวเลข แต่เมื่อนำมารวมกันหรือลบกันแล้วไม่ได้มีความหมายอะไรเลย เราจะเรียกข้อมูลว่าข้อมูลเชิงคุณภาพ คราวนี้เนี่ยตัวอย่างที่มันจะออกข้อสอบตรงนี้ต้องตั้งใจฟังดีๆนะ สมมุติว่าถ้าเกิดพี่ส่ายถามน้อง สมมติว่าถ้าพี่ส่ายถามน้องว่าช่วยยกตัวอย่างข้อมูลเชิงปริมาณมาสักห้าตัวซิ น้องก็ต้องยกตัวอย่างเช่นความสูงน้ำหนักรายได้อุณหภูมิอากาศความเร็วลมเอานี่นี่เกินห้าแล้วนะความดันบรรยากาศถูกไหมครับอะไรก็ตามแต่ที่น้องต้องไปเอามาโดยการใช้เครื่องมือไปวัดมันเนี่ยเป็นข้อมูลเชิงปริมาณหมดเลยโอเคแล้วพี่สายจะถามต่อว่าแล้วข้อมูลเชิงคุณภาพล่ะยกตัวอย่างเช่นน้องก็ยกอย่างพวกเบอร์รองเท้าเบอร์โทรศัพท์บ้านเลขที่ป้ายทะเบียนรถเข้าใจไหมสีเสื้อโอเค รสนิยมได้โอเคเข้าใจคำว่ารสนิยมหมายความว่าน้องเห็นการเลือกตั้งไหมการเลือกตั้งเนี่ยเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับนายกนายขอนายคอเนี่ยที่เป็นผู้สมัครนะครับมีใครนิยมเขาเท่าไหร่มันเป็นเรื่องของรสนิยมใครชอบนายกก็ลงคะแนนให้นายกถูกไหมครับแต่เราไม่สามารถเอานายกนายขอนายคอเนี่ยมารวมกันได้เพราะว่ามันมันรวมกันไม่ได้โอเคเข้าใจนะดังนั้นถามว่าออกข้อสอบเยอะไหมประเด็นนี้ออกข้อสอบเยอะนะครับอ้าวย้ำอีกรอบหนึ่ง หนึ่ง ถ้าเราจะแบ่งข้อมูลนะครับ ในตามลักษณะข้อมูลแบ่งได้กี่แบบคำตอบคือเป็นข้อมูลเชิงปริมาณกับเชิงคุณภาพโอเคสองพี่สายถามว่าข้อมูลแบบใดที่ต้องใช้เครื่องมือไปวัดมันคำตอบคือข้อมูลเชิงปริมาณโอเคแล้วถ้าเกิดไม่ต้องใช้เครื่องมือวัดเรียกข้อมูลเชิงคุณภาพคำถามต่อไปคือข้อมูลแบบใดที่สามารถนำมาคำนวณบวกลบกันได้คำตอบคือข้อมูลเชิงปริมาณและข้อมูลแบบใดที่ไม่สามารถนำมาบวกลบกันได้คือคำตอบก็คือข้อมูลเชิงคุณภาพถูกไหมครับคำถามต่อไปคือว่าให้ยกตัวอย่างยกตัวอย่างข้อมูลเชิงปริมาณและยกตัวอย่างข้อมูลเชิงคุณภาพถ้าเกิดน้องยกตัวอย่างได้ก็แปลว่าน้องเข้าใจประเด็นนี้แล้วโอเคเนาะจบไปเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เรามาดูต่อในประเด็นที่สี่นะครับโอเค ประเด็นที่สี่นะครับที่ก็ต้องเท้าความเดิมว่าน้องคงจะรู้จักคำว่าประชากรแล้วประชากรคือทั้งหมดโอเคแต่ถ้าเกิดว่าเป็นบางส่วนของประชากรเรียกว่ากลุ่มตัวอย่างเข้าใจใช่ไหมครับโอเคเนาะ ตามนี้นะคราวนี้เนี่ยคำจำกัดทางสถิตินะครับมีคำต่อไปนี้นะคำแรกก็คือว่าเป็นคำว่านะครับประชากรประชากรก็คือต้องทั้งหมด โอเคต้องเป็นทั้งหมดแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มตัวอย่างก็คือเป็นบางส่วนของประชากรซึ่งเมื่อกี้ได้พูดไปแล้วใช่ไหมครับต่อไปอันที่สามนะครับอันที่สามกับอันที่สี่เนี่ยต้องดูดีๆนะก็คือคำว่าพารามิเตอร์นะครับกับค่าทางสถิติก็คือเป็นสิ่งที่เราคำนวณครับเห็นไหม พารามิเตอร์กับค่าสถิติก็คือต้องคำนวณได้แต่คำนวณได้จากอะไรถ้าเราไปคำนวณได้จากประชากรเราจะเรียกพารามิเตอร์แต่เกิดเราไปคำนวณได้มาจากกลุ่มตัวอย่างเราก็เรียกว่าค่าทางสถิติฟังทันไหมครับ เข้าใจเนาะโอเคคราวนี้เนี่ยตัวแปรคืออะไรครับตัวแปรคือสิ่งที่ถูกสนใจ ดังนั้นในประเด็นนี้ไม่มีอะไรมากครับหนึ่ง ย้ำคำว่าประชากรคือทั้งหมด สองย้ำคำว่ากลุ่มตัวอย่างคือบางส่วนของประชากร ถ้าเราไปคำนวณอะไรจากประชากรเราจะเรียกว่าพารามิเตอร์แต่เกิดเราไปคำนวณอะไรจากกลุ่มตัวอย่างเราจะเรียกว่าค่าสถิติโอเคและก็สิ่งที่เราสนใจนะครับหรือสิ่งที่เราสิ่งที่ถูกเราสนใจเนี่ยเราจะเรียกว่าตัวแปรก็จบไปในประเด็นนี้ง่ายๆนะไม่มีอะไรนะครับ คราวนี้เรามาดูกันต่อในประเด็นที่ห้านะครับเราต้องการจะพูดถึงประเภทของสถิตินะครับก็จะมีเชิงพรรณนากับเชิงอนุมานมันคืออะไรเอางี้ครับ การคำนวณ การคำนวณ ถ้าน้องเอาข้อมูลมาน้องคำนวณอะไรก็ตามแต่ คำนวณคำนวณค่าเฉลี่ยคำนวณมาตรฐานคำนวณฐานนิยมคำนวณส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคำนวณความแปรปรวนการคำนวณเหล่านั้นเนี่ยเราเรียกว่าเป็นสถิติเชิงพรรณนา จบ โอเคแปลว่าสถิติเชิงพรรณนาคือการคำนวณรายละเอียดของข้อมูลเห็นไหมครับต่อไปมาดูสถิติเชิงอนุมานคืออะไร สถิติเชิงอนุมานเป็นเรื่องของประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ฟังดีๆประชากรคือใหญ่มากกลุ่มตัวอย่างคือบางส่วนโอเค ถ้าน้องเอาข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างคือบางส่วนมาคำนวณเสร็จแล้วแล้วไปบอกว่านะครับประชากรของน้องทั้งหมดจะมีลักษณะคล้ายกับกลุ่มตัวอย่าง ฟังทันไหมครับ กลุ่มตัวอย่างนี่คือประชากรมันใหญ่มากแล้วกลุ่มตัวอย่างก็คือเป็นส่วนย่อยๆในประชากร ถ้าน้องเอาข้อมูลของกลุ่มตัวอย่างมาคำนวณเสร็จแล้วและไปพูดสรุปว่าประชากรก็จะเป็นเช่นนี้ด้วยเราเรียกแบบนี้ว่าสถิติเชิงอนุมานฟังทันไหมครับ เข้าใจเนาะแค่นี้เองไม่มีอะไรมากโอเคนะขอให้น้องทบทวนสักรอบนะพรรณนาคือการคำนวณครับ เอาข้อมูลมาคำนวณ โอเค เราเรียกพรรณนา แต่ถ้าเกิดเป็นอนุมานนะก็คือว่าเป็นการเอาบางส่วนของประชากรมาคำนวณอะไรก็ตามแต่แล้วไปสรุปว่าประชากรของเราจะเป็นเช่นนี้ด้วย โอเคนะก็จะเรียกว่าเชิงอนุมานนะครับ คราวนี้มาถึงประเด็นสุดท้ายนะครับในหัวข้อแรกนะก็คือเป็นเรื่องของวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับมันก็จะมีวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลดังต่อไปนี้นะซึ่งหลายๆตัวเนี่ยน้องก็คุ้นเคยไปแล้วนะครับอย่างเช่น เรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูล ที่เป็นรูปแบบที่เรียกว่าทะเบียนประวัตินะครับก็คือเป็นการใช้ข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆโอเคทะเบียนประวัตินะครับเอามาจากหน่วยงานโอเคถ้าเป็นการสำรวจนะครับสำรวจแบบไหนสำรวจทั้งหมดไหมเรียกสำมะโนสำรวจบางส่วนเรียกว่ากลุ่มตัวอย่างโอเคต่อไปก็เป็นการนะครับการสังเกตนะครับแล้วก็การทดลองซึ่งพี่ไม่เน้นอะไรมากนะครับการทดลองนี่เหมาะกับพวกนักวิทยาศาสตร์นะโอเค เหมาะกับนักวิทยาศาสตร์นะครับใครที่เป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับเขาต้องเก็บรวบรวมข้อมูลจากการทดลองนะครับแต่การทดลองก็ต้องใช้การสังเกตไหมมันจึงแยกจากกันไม่ได้นะครับโอเคทดลองก็ต้องสังเกตถูกไหมฮะโอเคนะเอาล่ะก็ไม่มีอะไรมากก็ย้ำแค่ว่าทะเบียนประวัติเอามาจากหน่วยงาน ถ้าเป็นการสำรวจสำรวจทั้งหมดเรียกสำมะโนสำรวจบางส่วนเรียกว่ากลุ่มตัวอย่างเห็นไหมครับ การทดลองกับการสังเกตอันนี้เหมาะกับงานวิทยาศาสตร์จบนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับในหัวข้อที่สองพี่จะพูดถึงเรื่องของการนำเสนอข้อมูลนะครับเดี๋ยวการนำเสนอข้อมูลจะมีอยู่หลายรูปแบบนะครับรูปแบบที่ต้องสอนแน่นอนนะครับเดี๋ยวจะอยู่ในโจทย์นะก็คือเรื่องของนะครับแผนภาพต้นใบอันนี้สอนตารางแจกแจงความถี่สอนนะครับแผนภาพ กล่องก็สอนนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับน้องสามารถที่จะหาศึกษาได้เองนะไม่ได้ยากอะไรนะครับงั้นพี่จะข้ามหัวข้อที่สองไปนะการนำเสนอข้อมูลโอเคแต่ขอย้ำน้องอีกครั้งว่าการนำเสนอข้อมูลที่ดีคือต้องเข้าใจง่ายโอเคเน้นคำว่าง่ายไว้สำคัญนะครับต่อไปมาดูการสร้างตารางแจกแจงความถี่การสร้างตารางแจกแจงความถี่อันนี้พี่ส่ายขอเว้นไว้ก่อนนะครับโอเคจริงๆก็ไม่มีอะไรมากครับเพราะว่าในข้อสอบจริงๆแล้วมันก็ไม่ค่อยออกให้เราสร้างแล้วครับจู่ๆมันก็ให้ตารางแจกแจงความถี่มาเลยแล้วให้เราคำนวณเลยดังนั้นในหัวข้อที่สามพี่ขอข้ามไปนะต่อไปนะครับพี่จะไปดูหัวข้อที่สี่ต่อนะครับซึ่งเป็นหัวข้อที่จะมีการคำนวณและเป็นประเด็นสำคัญแล้วนะครับตั้งใจฟังด้วย ก่อนที่พี่ส่ายจะเริ่มในหัวข้อที่สี่นะครับพี่ต้องย้ำน้องก่อนว่าการเรียนคณิตศาสตร์กับพี่ส่ายนะครับในชุดการเรียนนี้นะครับจะต้องมีการเรียนตามลำดับนะครับตามลำดับเนื้อหามาเรื่อยๆนะอย่าข้ามนะครับอย่าข้ามเพราะว่าจะทำให้น้องสับสนได้โอเคเพราะเนื้อหามันจะผูกพันเป็นขั้นเป็นตอนโอเคนะคราวนี้เนี่ยสัญลักษณ์แทนการบวกเนี่ยพี่เชื่อว่าน้องต้องคุ้นแน่นอนเพราะว่าในบทที่พี่ส่ายเคยสอนน้องไปเรื่องของอนุกรมนะครับจะมีสัญลักษณ์ตัวนี้อยู่ก็คือซิกมาดังนั้นไอ้เจ้าสัญลักษณ์แทนการบวกคือตัวซิกมาแล้วความหมายของตัวนี้คืออะไรนะครับเราน้องเห็นว่าซิกมานะครับซิกมา x i นะครับตั้งแต่ i เท่ากับหนึ่งถึง n เนี่ยความหมายคือให้น้องกระจายกระจายในที่นี้คือให้น้องแทน i ด้วยหนึ่งก่อนก็จะกลายเป็น x แล้ว i เป็นหนึ่งคือ x หนึ่งใช่ไหมแล้วแทน i ด้วยสองก็เป็น x สองแทน i ด้วยสามก็จะเป็น x สามแทน i ด้วยสี่ก็เป็น x สี่แล้วสุดท้ายไปแทน i ด้วย n ก็จะกลายเป็น xn ซิกมาก็คือการบวกแปลว่าให้น้องเอา x หนึ่งบวก x สองบวก x สามนะครับไปเรื่อยๆจนถึงตัวสุดท้ายก็คือ xn นี่คือความหมายนะครับของสัญลักษณ์แทนการบวกเข้าใจเนาะเอาละคราวนี้เนี่ยพอน้องเข้าใจปุ๊บเนี่ยนะครับสุดท้ายแล้วก็ขอน้องเข้าใจว่าสัญลักษณ์แทนการบวกคือการบวกข้อมูลตั้งแต่ตัวแรกถึงตัวสุดท้ายนะครับซึ่งมันก็คือการเอา x หนึ่งนะครับบวกจนถึง x อะไรครับ xn ก็จบไปคราวนี้สมบัติของซิกมาพี่เชื่อว่าพี่เคยพูดมาแล้ว พี่เคยพูดมาในระหว่างทางเรียบร้อยนะครับว่าซิกมาของค่าคงที่เท่ากับค่าคงที่คูณกับจำนวนข้อมูลโอเคไหมครับตัวนี้น้องเคยเรียนมาแล้วนะต่อไปนะครับซิกมาของค่าคงที่คูณกับ xi นะครับให้น้องดึงค่าคงที่ออกก็จะกลายเป็นค่าคงที่อยู่ข้างหน้าถูกไหมครับเข้าใจเนาะต่อไปซิกมานะครับที่ข้างหลังมีการบวกลบกันสามารถกระจายซิกมาได้อันนี้พี่ส่ายเคยพูดไปโอเคเนาะ เอาละตรงไหนที่พี่ส่ายเคยพูดไปพี่พูดไม่เยอะนะครับง่ายๆเนาะอ่ะย้ำอีกรอบสิก็คือว่าถ้ามีซิกมาของค่าคงที่น้องเอาซิกมาออกไปเลยแล้วเอาจำนวนข้อมูลคูณกับค่าคงที่กลายเป็น n คูณ c ถูกไหมครับถ้ามีค่าคงที่คูณอยู่นะครับน้องก็ดึงค่าคงที่ไปข้างหน้าจบนะครับแล้วข้างหลังก็เป็นซิกมาของ xi ต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าข้างหลังซิกมามีการบวกลบกันน้องก็สามารถกระจายซิกมาเข้าไปได้นะครับก็จะกลายเป็นซิกมาสองตัวเห็นนะครับ ต่อไปพี่จะมาตัวอย่างโจทย์นะครับ ตัวอย่างโจทย์นี่คือข้อสอบจริงๆนะครับที่ออกน้องตั้งใจฟังนะนี่คือตัวข้อสอบแล้วนะนะครับถ้าน้องดูเข้าใจทำได้น้องก็ทำข้อสอบได้สบายมากโอเคเรามาเริ่มกันนะครับ ข้อมูลตัวแรกนะครับก็บอกว่าซิกมา yi ตั้งแต่ตัวที่หนึ่งถึงตัวที่สามนะครับมีค่าเท่ากับสิบสองแต่เกิดว่าซิกมา yi กำลังสองเท่ากับยี่สิบคำถามคือเขาต้องการให้เราหาซิกมาก้อนนี้เท่าไหร่โอเคหน้าที่ของเราก็คือว่าเราต้องกระจายกำลังสองก่อนโอเคนะดังนั้นพี่สายเลยเอาโจทย์มานี่คือโจทย์นะครับพี่สายไม่ได้เขียนข้างล่างข้างบนนะขี้เกียจโอเคปะ น้องกระจายกระจายก็เป็นหน้ากำลังสอง สองหน้าหลังแล้วก็หลังสองดังนั้นมาดูผลลัพธ์นะครับผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ครับ โอเคน้องดูนะเดี๋ยวพี่สายอธิบายทีเดียวนะเพราะว่าเนื้อหาเคยพูดไปบ้างแล้วก็เลยขออนุญาตนะครับที่จะพูดจากระชับหน่อยน้องเห็นไหมครับว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นข้างหลังตรงนี้พี่สายก็กระจายกำลังสองถูกไหมครับกระจายเรียบร้อยแล้วนะนี่กระจายแล้วเนาะพอกระจายปุ๊บน้องเห็นว่าไอ้ก้อนนี้ก้อนนี้และก้อนนี้เนี่ยนะครับมันอยู่ในลักษณะการลบกับการบวกแปลว่าพี่สามารถกระจายอะไรได้กระจายซิกมาได้ซิกมากระจายไปที่ตัวแรกได้ตัวนี้สามสิบหกเป็นค่าคงที่ดึงออกมาเห็นไหมครับซิกมากระจายที่ตัวที่สองนะครับมันก็ได้ตัวนี้และไอ้สองร้อยสี่สิบเป็นค่าคงที่ก็ดึงออกมาเห็นไหมครับซิกมากระจายไปที่สี่ร้อยนะครับก็เป็นซิกมาสี่ร้อยแต่นั้นน้องมาดูกันจากโจทย์เรามีข้อมูลครบอยู่แล้วนะครับตัวซิกมา yi กำลังสองก็คือตัวนี้ยี่สิบน้องก็ใส่ไปยี่สิบเห็นไหมครับเข้าใจนะต่อไปนะครับไอ้ตัวซิกมา yi ซิกมา yi มันก็คือก้อนนี้เห็นไหมครับก็คือสิบสองก็แปลว่าเดี๋ยวน้องเอาสิบสองใส่เข้าไปนะครับซิกมา yi ก็คือสิบสองเห็นไหมครับซิกมาของสี่ร้อยข้อมูลมีกี่ตัวครับสามตัวก็คือเอาสี่ร้อยคูณอะไรครับคูณสามคิดเลขออกมาเรียบร้อยได้คำตอบจบไหมแค่นี้เองโอเคนะเอาละคราวนี้ก็จบไปคราวนี้เนี่ยตัวอย่างที่สองพี่สายอยากจะน้องหยุดเทปลองทำดูตัวอย่างที่สองน้องลองหยุดเทปแล้วทำดูครับลองทำดูก่อนอาจจะทำไม่ได้ไม่เป็นไรโอเค ถ้าเกิดใครทำเสร็จแล้วหรือใครทำไม่ได้นะครับมาดูพี่สายเฉลยนะเรามาเริ่มกัน